การตรวจสอบรายจ่ายโดยรวมทั้งหมดนะครับ วิธีการตรวจสอบก็ให้กดคำว่าอัปเดตตัวนี้นะครับ กดโอเคไปนะครับ เราลงมาดูที่ท้ายของรายการหลังจากหมายเหตุก็จะมี รายจ่ายจริงที่เราจ่ายไปมาเทียบกับรายจ่ายที่เราเสนอราคาตัวนี้นะครับอันนี้เราเสนอไว้ 12,000 ค่าไฟฟ้าเราจ่ายจริงไป 10,000 อย่างเงี้ยรายการนี้เราก็กำไรแล้ว 2,000 นะครับ เราก็ไล่มาดูทุกรายการนะครับอันนี้จะตรวจดูตอนขั้นตอนไหนก็ได้ถ้าเราอยากดูเมื่อไหร่เราก็กดอัปเดตนะครับ อย่างค่าคอนกรีต 120,000 เราจ่ายไปแล้ว 30,000 นะครับ ถ้าเรามากดดูแล้วปรากฏว่าเงินที่เราจ่าย จริงเกินกว่า จำนวนที่เราเสนอราคานะครับมันก็มี2สาเหตุ นะครับ ก็คือ เราคิดราคาผิด นะครับคือคิดราคาตกไปนะครับทำให้ รายจ่ายจริงๆเยอะกว่า ที่เราเสนอราคาไว้หรือไม่ก็ มีของสูญหายไปแล้วนะครับอันนี้เรา สามารถจะตรวจสอบได้ต้องรีบไปตรวจสอบนะครับว่ามันมีอะไร ที่ทำให้การใช้จ่ายเกินกว่าที่เราคิดราคาไว้นะครับ เราก็ไล่มาดูนะครับทุกรายการที่ลงไว้ก็จะมีรายการ ท้ายก็จะสรุปนะครับมีรวมค่าแรงรายวันรวมค่าดำเนินการทั้งหมดก็จะเป็นรายจ่ายทั้งหมดที่เราจ่ายไปณปัจจุบันนะครับ